เปิดเข้าไปใน YouTube Kumtoto Channel
สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็จะมีวิธีต้มน้ำเชื่อมใส่ของหวานกลิ่นหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะถึงแม้กะทิเราไม่หอมแต่น้ำเชื่อมเราต้องหอมนะคะ ค่ะส่วนผสมก็จะมีใบเตยน้ำตาลทราย1กิโลน้ำเปล่า 1,000 ml ค่ะแล้วก็มะนาวซีกเล็กๆ1ซีกค่ะสำหรับมะนาวก็จะช่วยให้น้ำเชื่อมเราไม่ตกผลึกนะคะในกรณีที่เราใช้ไม่หมดในเวลาหลายๆวันค่ะอันดับแรกเลยก็จะนำน้ำตาลทรายใส่ลงไปในหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าแล้วคนให้น้ำตาลละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะจนกว่าน้ำตาลจะละลายหมดก่อนค่ะ ค่ะพอน้ำตาลละลายหมดแล้วก็นำขึ้นตั้งไฟด้วยไฟกลางนะคะจากนั้นก็ใส่ใบเตยลงไปนะคะแล้วรอให้เขาเดือดค่ะ พอน้ำเชื่อมเราเดือดแบบนี้ก็บีบมะนาวลงไปนะคะ แล้วก็คนให้น้ำเชื่อมและน้ำมะนาวเข้ากันค่ะแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือดแบบนี้ด้วยไฟกลางประมาณ5นาทีนะคะ ค่ะพอต้มครบเวลา5นาทีแล้วจากนั้นก็ปิดไฟเลยนะคะ ในกรณีที่เราทำขายวันต่อวันค่ะก็ไม่ต้องตักใบเตยออกก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าหากเราเก็บไว้ทานหลายๆวันก็ตักใบเตยออกแล้วใส่ภาชนะเก็บไว้ค่ะ ค่ะสำหรับน้ำเชื่อมสูตรนี้ก็เรียกว่าความหวานปกตินะคะหรือว่าสูตร1ต่อ1ค่ะเหมาะมากๆสำหรับทำของหวานแล้วก็น้ำปั่นที่มีแรงเครื่องต่ำๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรเข้มข้นค่ะน้ำตาล2ส่วนแล้วก็น้ำเปล่า1ส่วนค่ะ สูตรนี้ก็จะเหมาะมากๆสำหรับทำสมูทตี้แล้วก็ไอศครีมต่างๆนะคะ ค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะก็ลองไปทำดูนะคะกลิ่นหอมๆค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้ว กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ